ครับสวัสดีครับวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกหก ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมนะคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยนะวันนี้เราก็อยู่กันที่สถานีอุบลราชธานีนะหรือว่า อยู่อวาลินวาลินนะวันนี้สาววาลินต้องกินน้ำตาเพราะว่าหนุ่มรถไฟจะไปกรุงเทพแล้วกลับกรุงเทพแล้วนะสาววาลินก็ร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจเป็นธรรมดาเนาะคนรักคนใครกันนะเนาะ นะครับผมอันนี้ก็ขบวนนะครับขบวนหนึ่งสามเก้าก็เข้าสู่สถานีอุบลราชธานีเรียบร้อยนะเอ่อฉันก็ถ่ายบรรยากาศสถานีอุบลราชธานียามเช้านะเนี่ยผู้คนก็ลงมาแม่คงแม่ค้าไก่ก็ลงมานะส่วนอันนี้เป็นรถของเรารถจักรของเราที่รอไปต่อขบวนหนึ่งสามหกที่จะกลับวันนี้นะเป็นรถเร็วอุบลกรุงเทพนะตอนนี้หัวก็รอแล้วก็ต้องรอให้ผู้โดยสารโดยสารเขาอ่าข้ามเครื่องให้เรียบร้อยก่อนเป็นไงลุงหนาวไหมแล้วเป็นไงแล้วยายเป็นไงเหนื่อยไหมสนุกไหมแล้วเป็นไงล่ะพี่อืมนะมีใครมารับยังอะสาวๆเนี่ยเป็นไงหนาวไหม กลับยังไงแล้ว ทำไมไม่คุยไม่เคยกันบ้างเลยเดินหนี นะนะผู้โดยสารเขาก็ข้ามเลยข้ามรางรถไฟรางหนึ่งไปนู่นก็สี่สองแปดก็เตรียมออกแล้วนะครับผมนะโอ้โหมันคึกคักไปหมดนะครับผมนะ ที่สถานีอุบลราชธานียามเช้านะครับผมนะตอนนี้ผู้โดยสารก็ลงทยอยลงมาจากขบวนที่หนึ่งสามเก้านะกรุงเทพอุบลนะนี่ก็ผู้พิการเขาก็ลงมามีลูกมีเต้ามาช่วยอุ้ยอบอุ่นนะเดี๋ยวเดินไปตรงนู้นเดินตรงนี้นี่โอ้โหนะนี่นี่แหละครับครับผมชีวิตมันก็แค่นี้แหละครับนะก็พึ่งพาอาศัยกันนะครับพี่ญาติพี่น้องลูกนะลูกเต้าลุงป้านาอาแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกชีวิตนะครับผมนะอันนี้เด็กน้อยน่ารักมาแล้วเนี่ย มามาขออุ้มหน่อยได้ไหมแล้วเนี่ยนะกำลังน่ารักกำลังซนเลยหนูพยายามจับไว้ลูกก็มีดงมีเด็กพยายามจับมือจับแขนจับขาจับอะไรไว้เดี๋ยวเด็กมันวิ่งเตลิดนะเดี๋ยวไปโดนรถไฟเขานะ อ่าครับผมนี่ก็โอ้โหผู้โดยสารเยอะแยะนะครับผมคนเฒ่าคนแก่เป็นไงแล้วหัวเข่าเคิลมันชักจะไม่ไหวไงลงดอกดอกแดกแดก <laughs> นะฮะส่วนโน่นสี่สองแปดก็ไปแล้วเคลื่อนตัวออกไปแล้วรถสวยด้วยนะอือเคลื่อนออกไปจะจะไปถ่ายให้ดูสักหน่อยไม่ทันไม่ทันนะไม่ทันนะครับผมนะฉันก็ทำอ่าหนึ่งสามหกเวนสองนะครับผมเวนสองนะเวนหนึ่งเขาก็จะเอารถจักรไปต่อฉันก็ตะและแต่แต่ไปทั่วนะเพราะว่าฉันเวนสองเนี่ยนอนออกนะครับผมนอนออกก็เลยถ่ายนู่นถ่ายนี่เดี๋ยวจะไปต้องไปซื้อข้าวซื้อปลาอีกนะครับซื้อข้าวซื้อปลาหรืออาจจะซื้อกงซื้อไก่ก็ไม่แน่นะไม่แน่ไม่นอนนะครับก็ต้องแล้วแต่นะจังหวะฉากโคนนะครับผม นี่ผู้พิการเขาก็มีทางส่วนตัวของเขานี่มีทางข้ามสำหรับท่านผู้พิการนะโอ้ยแกนี่บุญนะมีลูกมีเต้าคอยดูคอยแลนะบางคนนี่เขาไม่มีอย่างนี้นะจงภูมิใจถึงเราจะก็ดอกกระแดกเงี้ยนะก็จงมีความสุขกับสิ่งที่เรามีนะจงมีความสุขกับสิ่งที่เรามีเออค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ นะไม่ต้องรีบนะ ค่อยๆค่อยๆเดินไปไม่ต้องรีบเออไม่ต้องรีบเนี่ยฉันก็ลุ้นนะ ตอนนี้ก็เวลาเช้านะครับ อากาศก็หนาวนะ อากาศหนาว แต่วันนี้ลมไม่ค่อยแรงนะ ลมไม่ค่อยแรง มีแสงแดดอ่อนๆยามเช้า แล้วก็มันมีความหนาวนะ มีความหนาวเย็น ก็ทำให้เราได้เอาเสื้อนงเสื้อหนาวที่เก็บไว้นะ มาทรงมาใส่กันบ้างเถอะนะ มันจะเปื่อยจะเน่าไปหมดแล้วนะ หลังจากที่มันไม่ค่อยอากาศไม่ค่อยหนาวไม่ค่อยเย็นมาหลายปีเนาะ บางทีมันบางปีมันก็แค่ไม่วันสองวัน บางบางปีก็เป็นแค่เป็นอาทิตย์ อ่า อ่าเมื่อผู้โดยสารเขาข้ามกันเรียบร้อยเสร็จสับเรียบร้อยนะเราก็เก็บเนี่ยเขาเรียกว่าสะพานข้ามทางรถไฟของแท้นะสะพานข้ามทางรถไฟของแท้เลยนะก็เก็บสะพานเรียบร้อยนะ แล้วก็เขาก็ให้อ่ารถจักรนะ ไอ้ คิว เอส วาย เนี่ยที่จะทำหนึ่งสามหกเนี่ยเคลื่อนตัวไปต่อขบวนได้นะเพราะผู้โดยสารก็ข้ามข้ามฟงข้ามฝั่งไปเรียบร้อยแล้วนะ ไอ้ คิว เอส วาย หนึ่งสามหกเนี่ยที่ที่ทำหนึ่งสามหกเว้นหนึ่งเนี่ยเขาก็เปิดไฟหน้านะเปิดไฟหน้าเดี๋ยวฉันก็มองนู่นมองนี่ไปเรื่อยนะเผื่อเจอทรงเจอสาวมั่งฉันจะถ่ายสาวๆสวยๆมาฝากแกนะ นี่รปภเขาก็เดินมาดูว่ามีรักษาความปลอดภัยแล้วเผื่อใครจะข้ามเคิมมาแกก็ดูซ้ายดูขวาโอ้โหทำงานแข่งขันนี่รถจาก คิว เอส วาย ห้าสองสามสี่นะครับผมทำขบวนหนึ่งสามหก อ่ะก็เคลื่อนตัวออกไปแล้วครับผมเพื่อไปต่อขบวนนะครับผมไปทางด้านใต้แล้วก็ย้อนมาต่อขบวนที่ชานชาลาที่สามนู่นนะครับผมชานชาลาที่สามเพราะไอ้ชานหนึ่งชานสองเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยรถเข้ามันจะเยอะไงรถจากกรุงเทพเข้ามามันจะมาเยอะเขาก็ต้องมาจอดชานหนึ่งชานสองเพื่อให้ผู้โดยสารลงไงไอ้รถจะออกมันก็นู่นต้องไปชานนู่นนู่น นะส่วนตรงนั้นก็เป็นแม่ค้าขายไก่นะโอ้ยก็ซื้อไก่กันนะลืมลำลืมลำเลยแถวนี้ก็ชอบกินไก่กันเนาะเช้าเช้านะข้าวเหนียวสักห่อ ข้าวเหนียวสักห่อไก่สักไม้นะครับผมหลังจากที่ฉันไปซื้อข้าวเคิลน้ำทาเรียบร้อยก็เดินกลับมาจะมาที่ขบวนรถตายแล้วขบวนที่ยี่สิบสามเข้าอีกแล้วนะอ่ารถด่วนพิเศษนะอีสานวัฒนานะวัฒนา ก็เข้าสู่สถานีอุบลสถานีอุบลราชธานีเป็นที่เรียบร้อยมันก็ขวางเราอีกแล้วนะครับผมมันเข้าชั้นหนึ่งชั้นสองอะเนาะเออฉันก็ต้องรอให้มันหยุดก่อนนะรอให้มันหยุดก่อนนะหาทางข้ามไปนะพอเดี๋ยวพอมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยผู้โดยสารลงเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะมีสับปงสับเปลี่ยนนะนะสับเปลี่ยนมาลากลากไปตั้งลากออกไปนะแต่ตอนนี้มันขวางอยู่เราจะทำยังไงถึงจะข้ามไปชานชาลาที่สามให้ได้ล่ะสำหรับผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะไปกับขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามหกก็ต้องรอก่อนเนาะอย่าเพิ่งข้ามไปอย่าเพิ่งข้ามไปรถมันยังไม่ได้เวลาออกหรอกนะอย่าเพิ่งข้ามไปรอจังหวะรอเวลาเดี๋ยวผู้ผู้อ่ารปภพรปรปภรปภหรือว่าในสถานีเขาก็จะบอกอีกทีนะครับผม แต่ถ้ารถมันเข้าอย่างเงี้ยพยายามจะข้ามไปเดี๋ยวเพราะว่าจะมีรถสับปงสับเปลี่ยนมาลากมาอะไรเงี้ยครับผมนะมาลากไปนะ ตอนนี้ฉันก็หา ช่องหาทางจะข้ามไปฝั่งนู้นเพราะฉันต้องไปดูรถดูลากันนะด้วยเนาะไปดูห้องนงห้องนอนนะเนาะหลังจากซื้อซื้อข้าวซื้อน้ำเรียบร้อยแล้วนี่ก็ผู้โดยสารนะครับผมกับขบวนรถด่วนพิเศษนะขบวนที่ยี่สิบสามก็ลงมากันหลุยหลุยหลุยเลยนะครับโอ้โหผู้โดยสารคึกคักนะที่สถานีอุบลราชธานีนะครับผม อ่านะครับผมอ่าคุณชยสิทธิ์นะช่างเครื่องคู่เวรครับเอาน้ำไปน้ำไปน้ำคนแก่ไปหน่อยนะข้ามมาเออเนี่ยเนี่ยเราก็ข้ามจากขบวนยี่สิบสามมาเพื่อที่จะไปรถจากของเราเอารถสับเปลี่ยนมาขวางอีก <laughs> โอ้โหมันเนี่ยผมเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวไอ้คันนี้มันก็จะไปลากคันไอ้รถไอ้ด่วนพิเศษหลบไปเหมือนกันนะครับผมนะมันก็จะคึกคักอย่างนี้แหละครับช่วงเช้าที่สถานีอุบลราชธานีนะครับผมนะใครชอบถ่ายลงถ่ายรูปก็จะมีให้เลือกหลายรสชาตินะเปรี้ยวหวานมันเค็มแกก็เลือกเอานะนี่ก็คือรถจักรของเราที่เราจะกลับกรุงเทพวันนี้นะครับนะก็ดูหล่อเหลาเอาการนะหล่อเหลาเอาการน่าดูนะครับผม กับห้าสองนะครับผมสามสี่โอ้เลขเรียงเลยนะห้าสองสามสี่นะคุณชยสิทธิ์นะ เขาก็ขึ้นรถจักรนี่เขาเรียกว่าบันไดลิงขึ้นแบบลิงขึ้นแบบลิงนะปีนตุ๊กตุ๊กตุ๊กขึ้นรถจักรเขาต้องขึ้นแบบนี้นะครับผมนะโอ้โหนะแต่งตัวเรียบร้อยรอเหลาเอาการนะ หน้าตาก็คมคายนะ <laughs> นะส่วนฉันก็ไปที่ห้องนอนนะครับผมเพราะว่าฉันเวรสองฉันก็เดินไปที่ห้องนอนนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าที่สถานีอุบลราชธานีนะอุบลราชธานีฉันก็ถ่ายบรรยากาศโดยรอบผู้คนรถลาบรรยากาศแสงแดดนะหรือว่าจะเป็นการค้าขายนะผู้คนผู้พิการนะต่างๆมาให้แกได้รับชมรับฟังนะสำหรับใครที่อยู่อุบลราชธานีเพื่อได้เห็นได้ได้ดูก็อาจจะได้พอคลายเหงาคลายคิดถึงบ้านได้บ้างเดี๋ยวฉันจะกลับเข้ามาที่ห้องนอนของฉันแล้วนะเดี๋ยวฉันจะต้องปูตรงปูเตียงอีกเนาะโอเคนะครับผมนะโอเคนะเดี๋ยวก็ ขอฝากไว้แค่เพียงเท่านี้เดี๋ยวฉันจะต้องขอพักขอผ่อนก่อนขอนอนหลับเพื่อเตรียมตัวไปรับเวรต่อไปสวัสดีจ้า